สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีฉลู ประจำปี 2568 นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดวงชะตาของคนที่เกิดปีฉลูจะเป็นอย่างไรบ้าง ในปี 2568 แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันเลย เรามาเริ่มจากการงาน สำหรับการงานของคนปีฉลูคนที่ทำงานประจำและรับราชการนั้นเหนื่อยหน่อยใช้คำว่าเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะในปีนี้เป็นปีที่มีเรื่องราวต่างๆเข้ามามากทีเดียวครับ มีทั้งเรื่องดีๆเข้ามาให้คุณยิ้มได้ และมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องคิดมากต้องวิตกกังวล เรียกว่าปีนี้เป็นปีที่คุณต้องนิ่งต้องใจเย็นให้ได้ครับอย่าดีใจเกินไปและอย่าเสียใจมากเกินไปเพราะบางคนนะครับมันปรับเปลี่ยนอารมณ์ปรับไปกลับมา แล้วทำให้คุณเกิดความว้าวุ่นใจคิดมากครับ เพราะฉะนั้นในปีนี้คุณต้องนิ่งได้ถ้าคุณนิ่งได้คุณจะผ่านทุกเรื่องราวไปได้แบบสบายๆนะครับ ตรงกันข้ามถ้าหากแม้นว่าคุณใจร้อนวู่วาม ตัดสินใจโดยรีบร้อนเกินไปมันจะทำให้เกิดความเสียหายได้มากกว่านะครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำและรับราชการนั้นในปี 2568 นี้ผมแนะนำว่า ให้คุณใช้ความนิ่งใช้ความใจเย็น แล้วพยายามที่จะปรับตัวเองไปตามสถานการณ์การทำงานต่างๆวางแผนดีๆ เมื่อวางแผนดีๆแล้วเดินตามแผนที่วางไว้นะครับมันก็จะช่วยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากขึ้น ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่เดินตามแผนเหนื่อยครับ ความวุ่นวายมันจะเกิดขึ้น ความเหนื่อยล้ามันจะเกิดกับตัวคุณเองตรงนี้สำคัญมากนะครับความสำเร็จในปีนี้มันขึ้นอยู่กับตัวคุณสำคัญที่สุดครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจในปี 2568 นะครับคุณเองก็เช่นเดียวกันที่อาจจะต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้น นะครับ เหตุผลที่ผมบอกว่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะครับเพราะคุณเองบางช่วงบางเวลาของปีนั้นจะมีการขยับขยายปรับเปลี่ยนธุรกิจ หรือมีการเพิ่มเติมธุรกิจให้กับตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันคู่แข่งก็มาแรงนะครับเพราะฉะนั้นคุณเองที่ทำธุรกิจจะต้องวางแผนธุรกิจดีๆตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับคุณจะเตรียมโปรโมชั่นอะไรเตรียมไว้วางแผนเลยนะครับแล้วต้องพยายามทำตามแผนด้วยภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับเพราะฉะนั้นบางช่วงบางเวลามันจะส่งผลกระทบต่อตัวคุณได้ ถ้าคุณวางแผนดีเตรียมการดีแล้วอาศัย connection อาศัยพรรคพวกให้ถูกต้องตามหลัก แล้วคุณจะผ่านได้แบบสบายๆครับ เหนื่อยแต่คุ้ม นะครับบางช่วงยิ้มได้สบายอกสบายใจได้นะครับสำหรับคนปีฉลู แต่ในขณะเดียวกันหาทางพักผ่อน ผ่อนคลายอย่าปล่อยให้ความเครียดมันรุมเร้าสมองมากเกินไปครับแล้วจะดีกับคุณ ต่อไปสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ ปีนี้เป็นปีที่เรียกว่ามีเรื่องราวเข้ามาค่อนข้างมาก บางช่วงนั้นประสบความสำเร็จเกินเป้า แต่บางช่วงนั้นเหนื่อยล้าครับ เพราะฉะนั้นคุณเองที่จะต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องพัฒนาตัวเอง ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนควบคู่กับความขยันไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมครับ แล้วโอกาสมันจะเป็นของคุณมากยิ่งขึ้น โอกาสจะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับคนปีฉลูนั้น คนที่ตกงาน ต้องการงานทำ คนที่จะ ทำธุรกิจของตัวเอง วางแผนดีๆครับ ตั้งแต่ต้นปี แล้วลงทุน ด้วยความรู้ทุกครั้งนะครับ อย่าคิดว่าคาดว่าเดาว่าแล้วทำ เพราะมันเสี่ยงเกินไปครับ บางช่วงนั้นคุณเองโชคดีเกี่ยวกับการงาน แต่บางช่วงนั้นปัญหาอุปสรรคเข้ามามากทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการงานทำคุณจะได้งานทำดังที่คุณหวังได้ตั้งใจครับ แต่ งานนั้นอาจจะเหนื่อยบ้าง ไม่ตรงกับศักยภาพบ้าง คุณก็ไปเรียนรู้งานเอา พัฒนาตัวเองเข้าหางานนะครับ อย่ายอมแพ้ แล้วโอกาสประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีสูงครับ ต่อไปสำหรับการเงินของคนปีฉลูนะครับ ปีนี้เป็นปีที่เรียกว่าเงิน หมุน หมุนเข้าหมุนออกหมุนเข้าหมุนออกอยู่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักรัดเข็มขัด วางแผนควบคุมการใช้จ่ายเงินดีๆครับ บางช่วงยิ้มได้สบายอกสบายใจมีโชคลาภเข้ามานะครับ แต่บางช่วงของปีนั้นค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกิน คุณเองถ้าไม่วางแผนถ้าไม่รู้จักรัดเข็มขัด เดี๋ยวจะเหนื่อยนะครับ สำหรับเรื่องความรักนั้นคนปีฉลูนะครับ คนที่โสดอยู่มีโอกาส ใหม่เข้ามานะครับ คนที่โสดมีโอกาสได้พบได้เจอคนถูกอกถูกใจ มีโอกาสได้สานสัมพันธ์ มีความสุขยิ้มได้ครับ บางคนพบรักต่างถิ่นต่างที่พบรักคนไกล พบรักในขณะที่ออกไป ทำงานออกไปติดต่อประชาสัมพันธ์ออกไปอบรมสัมมนา มีโอกาสได้พบได้เจอและมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ครับ มีความสุข สำหรับบางคนนั้น คนโสดนะครับ อาจจะพบรักกับคนต่างชาติต่างศาสนาก็เป็นไปได้ หรือคนที่มีอะไรต่างจากคุณค่อนข้างเยอะก็เป็นไปได้ แต่อย่ารีบร้อนเกินไปครับ ค่อยๆเรียนรู้กันไป เพราะมีโอกาสที่อาจจะถูกหลอกได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ารีบเกินไป ต่อไป สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ ในช่วงนี้ ปีนี้ความรักดีครับ แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็มีคนพยายามเข้ามาเป็นมือที่3มือที่4นะครับ คุณเองก็ต้องใจเย็นใช้เหตุใช้ผลประคองความรัก แล้วพยายามที่จะให้เวลากับคนรักมากขึ้น ดูแลกันมากขึ้นครับ ชีวิตรักของคุณก็จะดีขึ้น มีความสุขสบายอกสบายใจได้ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีคู่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ ในช่วงปีนี้นะครับ ความรักถือว่าดีบางครอบครัวนั้นได้บุตรได้หลานเข้ามาทำให้ยิ้มได้สบายอกสบายใจได้ บางครอบครัวนั้นบุตรหลานสร้างชื่อเสียงครับ ทำให้คุณยิ้มมีความสุขทั้งครอบครัวนะครับ แล้วในบางช่วงนั้นอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเหนื่อยหน่อยแต่ในภาพรวมนั้นถือว่าดี สำหรับคู่ที่เคยมีปัญหากันมานะครับหันหน้าเข้ามาพูดมาคุยกันเสีย แล้วอะไรที่ยอมคนรักได้ก็ขอยอม ยิ่งยอมคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็จะยิ่งยอมคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัว ยิ่งให้เกียรติคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็จะยิ่งให้เกียรติคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเช่นกัน ก็จะช่วยความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นดีมากยิ่งขึ้น สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของผมแล้วอยากจะดูดวงชะตากับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณก็แอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาแล้วใจผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรักขอให้ปี 2568 เป็นปีที่คุณคิดดีทำดีแล้วประสบความสำเร็จตามความคิดตามแผน ในสิ่งดีๆที่คุณได้คิดและตัดสินใจนะครับ สำหรับคนที่จะเสริมดวงชะตาให้กับตัวเองนะครับในช่วงปีใหม่นะครับก่อนปีใหม่ผมแนะนำสร้างทานบารมีเยอะๆนะครับช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าคุณนะครับเป็นทานหลักแล้วมันจะช่วยให้ดวงชะตาคุณดีขึ้นไปเติมน้ำมันตะเกียงตามวัดวาอารามเสียบ้างนะครับ แล้วมันจะช่วยความรักของคุณก็ช่วงลุกโชนขึ้นมาได้เหมือนกันครับ อาศัยเทียมคู่ในการถวายวัดบ้างนะครับ สิ่งดีๆมันจะเข้ามาเพิ่มขึ้นขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ